สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ สอง นะครับผม สอง กับ สี่ สำหรับ สอง มา สองแปด นะครับผม ในรอบปกติ สำหรับ สี่ นะครับผมมา สี่แปด ในรอบพิเศษนะครับผม และก็ สี่สี่ ในรอบพิเศษ สายเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ชอบก็คอยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่สองนะครับผม สองกับเจ็ด สี่ก็น่ากลัวนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม สองกับสี่ สองกับเจ็ดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่สองกับเจ็ด สำหรับสองนะครับผมมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า และก็สองหก สำหรับเจ็ดนะผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับตัวกันนะครับผม มินจะให้อยู่ที่สี่สามนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีสองสอง สามสาม ห้าห้า เจ็ดเจ็ด และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม หกสองหนึ่ง ห้าสองสาม สามเจ็ดหนึ่ง และก็แปดเจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ